คำนี้
เพลงอะไร
เพลงอะไรนะ
คำแรกบอก
บอกบอก คำต่อไปเลย
ว่า
บอกว่า
บอกว่ารักรักรักฉันโกหกทั้งนั้นทั้งนี้ที่อยากฉันรู้ทันเธอกับเอาใจคำทำลายใจ
ผิดครับคำต่อไปคำว่า
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
รัก
บอกว่ารักบอกว่าคิดถึงเธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจ
เคยเข้าใจ
อ่ะคำที่สี่มาคำที่สี่มา
สองหมว
แค่
บอกว่ารักแค่เพียงลมปาก
รู้แล้วพี่พี่รู้แล้ว
เฮ้ย ไอ้นี่ไง
พี่ผมอ่ะบอกให้พี่เผื่อแบบปิ๊งขึ้นมาเฮ้ย
ไม่มีปิ้งเลย
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยบอกว่ารักแค่เพียง
รักแค่
มันมีวงดนตรีอะไรที่ใช้คำว่าด็อกเตอร์
ลมปาก ด็อกเตอร์ฟู
ตัวฟู
ด็อกเตอร์ฟู
เอออ่ะ
เฮียแม่
บอกว่า
ถูก
งเก่ามากเลย
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนึกยังนึกเพลงอยู่เนี่ยอะไร
รู้จักแค่ใส่ใจเหลือๆเลยอะ
ไม่รู้อ่ะพี่รู้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ครับ
ทำไง
คอมเมนต์สิจ้า
ปิ๊ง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 
เสียใจ
ไม่ใช่
คนละเพลง